อ่ะครับ มารีวิวคันนี้หน่อย สองเซลล์นะฮะแบตไม่ได้ชาร์จด้วย อ่ะ เซอร์โบ เจ เอ็กซ์ นะ รีโมทเดิมแมกมานะครับ มอเตอร์ สามพันเก้าร้อย เค วี มาดูกันว่าวิ่งยังไง อ่ะ มาดูกันครับ วิ่งยังไงบ้าง กลับบ้านได้ครับ ประมาณนี้ อ่ะครับผม speed ก็จะเป็น หกสิบ เอ นะครับ อ่า รีโมทก็จะปรับเปอร์เซ็นต์คันเร่งได้นะ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า เราไว้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ปรับเลี้ยวไว้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นกินซ้ายกินขวานะครับ เอส ที นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ค่าศูนย์นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนปิด body มันจะปิดยากหน่อยนะครับ พื้นที่มันเล็กผมก็ได้บอสหลบสายไฟให้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับ คันนี้ก็จัดส่งน่าจะเป็นกทมนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ ปิด body นะครับ ล็อกปึ๊บ สายไฟจะโผล่ด้านนี้นะ โอเคครับ กลับบ้านได้ครับ สเต็ปนี้